สวัสดีค่ะ Fang เพชรยนต์นะคะ วันนี้ Fang อยู่ที่โกดังสามนะคะ โกดังเก็บรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์ค่ะ วันนี้นะคะ Fang มี Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า จี ปี สิบสาม นะคะ สีน้ำตาลนะคะ สวยๆเลย ราคา สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ใช้งานไปเพียงแค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ ราคาถูกนะคะ คัดเกรด A บอกเลยนะคะว่าห้ามพลาด สำหรับคันนี้นะคะ ก็จะได้ไปพร้อมกับกระจังหน้านะคะ โครเมียมสวยๆเลยค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ใสๆแบบนี้เลยค่ะ รถสวยรถเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ แม็กก็สวยๆเลย กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วเรียบร้อยนะคะ เหลี่ยมสันรถคมสวยชัดเจนนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ได้ติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะ ได้ไปก็คือพร้อมใช้งานเลย มาพร้อมกับกระจกนะคะ จากโตโยต้าแท้ทุกบานด้วยค่ะ ภายในนะคะจะเป็นโทนสีดำนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตัดด้วยสีฟ้านะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เบาะก็ใหม่ๆเลย ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยค่ะ เดี๋ยวทางเรานะคะ จะทำการสปารถนะคะ แล้วก็เราก็ปรับสภาพรถนะคะ ให้คุณลูกค้าใหม่ๆเลยค่ะ ภายในนะคะ ก็จะได้เป็นเครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี นะคะ มาพร้อมกับ Air Auto ด้วย ฝ้าเพดานนะคะ ก็ใหม่ๆเลยค่ะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลย โครงสร้างรถนะคะ ก็ให้ดูกันชัดๆเลยค่ะ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมแน่นอนค่ะ น็อตซอกประตูนะคะ ไม่มีรอยถูกไขนะคะ น็อตไม่มีขยับเลยค่ะ รถสวยรถเดิมนะคะ ในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ ได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมไฟทับทิมค่ะโลโก้นะคะต่างๆนะคะ ตัวอักษรทุกตัวนะคะ ยังติดอยู่ครบนะคะ ติดอยู่ชัดเจนเลย มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะ เหลี่ยมสันรถนะคะ ให้ดูกันชัดๆเลยค่ะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ ก็คือคมชัดมากๆเลยค่ะ น็อตซอกประตูนะคะ น็อตไม่มีขยับเลย เพจรถปีรถนะคะ ยังคงติดอยู่ครบนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ก็ใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะ ได้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ สี่สูบค่ะ คานหน้านะคะ ไม่มีโค้ดมีงอเลย สติกเกอร์มอกนะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆเลยค่ะ กลมๆสวยๆเลย แผ่นปิดใต้เครื่องนะคะ ก็ยังคงสภาพดีอยู่เลยค่ะ รถสวยนะคะ รถสวยรถเดิมเลย โครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคา สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า จี ปี สิบสาม นะคะ ใช้งานไปเพียงแค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นค่ะ ลูกค้าประวัติดีนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะคะ ให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ แล้วก็มีรับจองออนไลน์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Fang ขอตัวลาไปก่อนค่ะ Fang ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Fang ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ